โอเค สวัสดีกับ MotoGP นะครับ ไม่ค่อยได้มาคุยข่าว MotoGP เลยนะช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยว่างนะ แล้วก็เพิ่งกลับจากรีวิวรถมาด้วยนะครับ แล้วก็วันจันทร์ที่ 24 มีนาคมนี้ก็มีงานมอเตอร์โชว์ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีอีกแล้วนะฮะ มาเข้าข่าว MotoGP กันก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการแข่งขัน MotoGP ที่อาร์เจนตินานั้นผมไม่ได้ดูเลยนะฮะ เพราะว่าไปรีวิวรถมานะก็เลยไม่ได้ดูนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่านะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการแข่งขันที่อาร์เจนตินานะฮะต้องบอกว่า PECCO บัญญานั้นแหมฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะเข้าอันดับที่ 4 นะครับ ส่วน MARC MARQUEC นะสองพี่น้องตระกูลมาเกสฮะก็แน่นอนครับที่ 1 ที่ 2 ก็คว้าไปอีกแล้วนะสำหรับสนามนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบัญญาย่ากันนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะกับการแข่งขันอาร์เจนตินาที่เพิ่งจบไป และเขาจะมีแรงฮึดสู้อีกหรือไม่ ต้องบอกว่าสนามที่อาร์เจนตินาที่จบไปนั้นฮะมันไม่ดีเลยนะสำหรับฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับแต่มันดีสำหรับมาร์คมาเกสและก็น้องชายของเขานะฮะอเล็กมาเกสซึ่งแน่นอนครับในวันเสาร์เนี่ยมาร์คมาเกสเองเนี่ยก็สามารถคว้า pole ได้นะครับกับ sprint race ต่อมาในวันอาทิตย์นั้นก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะอันดับหนึ่งได้นะฮะในการแข่งขัน เรียกได้ว่าเปิดปี 2025 มามาร์คมาเกสเองเนี่ยก็คว้าชัยชนะไปแล้วนะถึง 2 สนามด้วยกัน มาร์คเองเนี่ยเขาก็พูดถึงการแข่งขันที่สนามอาร์เจนตินานะว่ามันเป็นสนามที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะ โดยเฉพาะในช่วง 2-3 รอบสุดท้ายเนี่ยแน่นอนครับอเล็กมาเกสก็ขับได้ดีซะเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนแหละมันไม่ง่ายเลยนะที่จะแซง มาร์คเองนะครับเขาบอกว่าเขามองเห็นเนี่ยจุดที่สามารถที่จะแซงอเล็กได้ แล้วก็มีอยู่จุดเดียวด้วยนั่นคือในโค้งที่ 5 ซึ่งตัวของมาร์คเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยในโค้งเนี้ยเขาก็พยายามจะแซงแล้วนะแต่ก็ทำไม่ได้นะตัวของมาร์คเองเนี่ยก็ได้ขับกว้างออกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะมาร์คเองเขาก็มีความพยายามอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ย่อท้อว่าอย่างนั้นเถอะเพราะครั้งที่2เนี่ยมาร์คเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้าใกล้อเล็กเข้ามาทุกที ก็ยังถือว่าเป็นความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ของมาร์คมาร์เกซเองนะฮะที่สามารถทำให้ตัวเขานั้นคว้าชัยชนะในวันอาทิตย์นั้นได้นะครับซึ่งมาร์คเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีความสุขมากๆนะฮะกับทีมดูคาติแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะกับทีมงาน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะที่สนามอาร์เจนตินามาร์คเขาบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าในการแข่งขันที่อาร์เจนตินาเนี่ยเหมือนกับว่าตัวรถนั้นอยู่ในสภาพที่ยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะเหมือนกับในการแข่งขันที่บุรีรัมย์นั่นเองนะครับ หลังจากที่คว้าชัยชนะไปได้ 2 สนามเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลปี 2025 มาเนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับตอนนี้มาร์คมาร์เกซเนี่ยมีกำลังใจที่ดีมากๆเลย แล้วก็มีสภาพร่างกายที่ดีนะตอนนี้นะฮะแล้วจิตใจเขาเนี่ยก็เหมือนกับฮึกเหิมแล้วล่ะซึ่งแน่นอนครับมาร์คเขาบอกว่าทนต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะที่จะรอการแข่งขันนะฮะที่ออสตินที่กำลังจะมาถึง ก็เรียกได้ว่านะครับฟอร์มของมาร์คมาร์เกซนะตอนนี้เนี่ยก็เข้า top form เลยเข้าฝักเลยละก็ว่าได้นะฮะซึ่งมันก็แตกต่างจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นว่าเขาจะทะลุดุดันมากกว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าใจเย็นๆนิ่งๆได้นะครับแล้วก็เข้าใจสภาพของตัวรถไม่ฝืนเกินไปอะไรประมาณนี้ ส่วนเขาคนนี้นะครับเพื่อนร่วมทีมของมาร์ค มาเกสนะฮะอย่างฟรานเชสโก บัญญาย่าเนี่ยในการแข่งขันที่อาร์เจนตินาเนี่ยต้องบอกว่า จบอันดับที่4นะครับซึ่งเป็นอันดับที่4สำหรับฟรานเชสโก บัญญาย่าซึ่งแน่นอนฮะเขาไม่ได้พอใจแน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟรานเชสโก บัญญาย่าคนนี้นะฮะทำไมเขาถึงได้ตำแหน่งที่4ซึ่งแน่นอนครับเขาก็เสียเวลาไปมากเลยนะกับฟรังโก โมบิเดลลี่นั่นเองนะครับแล้วตัวของฟรังโก โมบิเดลลี่เนี่ยที่อาร์เจนตินาเนี่ยก็สามารถทำได้ดีซะด้วยนะเข้ามาในอันดับที่3นะฮะเขี่ย PECCO ลงไปอันดับที่4เลย PECCO เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามแล้วนะพยายามที่จะไล่ฟรังโก โมบิเดลลี่เนี่ยซึ่งแน่นอนในรอบสุดท้ายเนี่ยตัวของเขาเองนะครับก็เร่งความเร็วได้ในรอบสุดท้ายนะสำหรับ PECCO แต่ก็มันไม่มีจังหวะนะแล้วก็พยายามจะแซงโมบิเดลลี่แต่ก็ยังทำไม่ได้ ซึ่ง PECCO เองเนี่ยเขาก็พยายามจะลดช่องว่างลงนะครับระหว่างตัวเขากับมอร์บิเดลลี่นะฮะซึ่งแน่นอนครับมันก็ทำไม่ได้นะไอช่องว่างนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ชิดพอนะแล้วก็ยังไม่เพียงพอด้วยนะครับ บัญญาย่านะครับแกก็บอกว่านะตอนนี้เนี่ยต้องทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาสู่ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยต่อสู้เพื่อชัยชนะไม่ใช่ในอันดับที่4ไม่ใช่ในอันดับที่3ตัวของ PECCO เองนะครับเขาก็พูดเปรียบเทียบนะกับสถานการณ์ที่เขาเคยเจอมานะฮะซึ่งเขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยที่เลวร้ายที่สุดที่เขาเคยเจอมาก็คือปีที่แล้วซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยของฤดูกาลปี 2024 เนี่ยมันก็ดูแล้วเลวร้ายกว่านี้ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันแย่กว่าปีนี้ซึ่งไอตัวรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยก็แย่กว่านี้ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันไม่แย่เท่าปีที่แล้ว คือพูดมาแบบนี้นะครับก็เหมือนกับประมาณว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายกว่านี้อีกนะแล้วก็เขาก็ยังผ่านมาได้เลยแต่ปีนี้เนี่ยก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะแย่เท่ากับปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางด้านของบัญญาย่าเองเนี่ยตั้งแต่มีมาร์ค มาเกสเข้ามาอยู่ในทีมโรงงานดูคาตินะครับต้องบอกว่าดูเหมือนเขาจะเกรงๆนิดนึงนะสำหรับ PECCO นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่า มาร์ค มาเกสเองเนี่ยพอมาแล้วเนี่ยมาอยู่ทีมโรงงานดูคาติเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะเล่นเอา PECCO นั้นเหนื่อยเลย ซึ่งก็อาจจะมีผลนะครับทำให้ PECCO นั้นเกรงๆอยู่เหมือนกันนะกับอันดับการเป็นแชมป์โลกของเขาเหมือนกันนะครับซึ่งด้วยสไตล์การขับขี่ของมาร์ค มาเกสเนี่ยบวกกับฝีมือแล้วก็ประสบการณ์ของเขานะฮะซึ่งถ้าเทียบกับ PECCO ในการขับขี่เนี่ยผมว่ามาร์ค มาเกสเองเนี่ยขับได้ดีแล้วก็ดุดันกว่า PECCO นะ แล้วยิ่งมาต้นปีนี้ 2025 เนี่ยมาร์ค มาเกสเองที่ไทย GP ก็ชนะไปแล้วนะครับที่อาร์เจนตินาเนี่ยในรอบ sprint race ก็คว้า pole ไปในการแข่งขันวันอาทิตย์นี้ก็ชนะไปอีก ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทางด้านของจิตวิทยานะครับทำให้ PECCO นั้นรู้สึกเกร็งๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวแปรสำคัญก็คืออเล็กซ์มาเกสนะน้องของมาร์คมาเกสเองเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าติดโผอันดับที่2ฮะไม่ว่าจะเป็นไทย GP อาร์เจนตินานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรเหมือนกันนะที่ทำให้ PECCO นั้นคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะฮะ ซึ่งถ้าเกิด PECCO เนี่ยตามหลัง2คนเนี่ยอเล็กกับมาร์คเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะที่ PECCO เนี่ยจะแซงขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ PECCO ต้องหาวิธีแก้ไขนะที่จะทำให้ตัวเองนั้นผลักดันตัวเองเนี่ยทำเวลาให้มันดีขึ้นขี่ให้ได้ดีขึ้นกว่านี้ซึ่งนั่นยังไม่รวมถึงนะฮะการที่ฮอเกมาตินเนี่ยจะกลับมาลงสนามซึ่งแน่นอนฮะถ้าเกิดฮอเกมาตินกลับมาลงสนามได้อีกเนี่ย PECCO เนี่ยผมว่าเขาก็คิดเยอะอยู่เหมือนกัน คิดเยอะจนถึงขั้นเมื่อตัวของ PECCO เองเนี่ยกลับไปถึงบ้านเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องพยายามมาดูใหม่นะว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรไปแล้วก็ทำความเข้าใจนะกับสิ่งที่เขานั้นทำผิดพลาดไปและบางทีเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นให้ได้ ซึ่งตัวของ PECCO เองเขาคิดว่าสนามหน้าที่ออสตินเนี่ยตัวของเขาเองก็น่าจะกลับมาแข็งแกร่งได้มากขึ้นกว่านี้ซึ่งเขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเขารู้แล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถไปได้เร็วแค่ไหนนะครับ ก็ต้องมาดูสนามหน้านะครับที่ออสตินเนี่ยว่า PECCO จะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะเขาจะเรียกฟอร์มคืนกลับมาได้เร็วแค่ไหนยิ่งถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้นะอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็ส่งผลไม่ดีกับเขาแน่ภายในปีนี้แต่ถ้าเกิดณตอนนี้เนี่ยตัวเขาสามารถเรียกฟอร์มของตัวเองกลับคืนมาได้แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันนะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด PECCO เนี่ยจะกลับคืนฟอร์มมาได้นะครับหนึ่งเลยเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะต้องมีสมาธิกับการแข่งขันจิตใจอย่าวอกแวกและภายในหัวเนี่ยอย่าไปหาเรื่องอะไรมาใส่ในหัวนะทำหัวให้มันโล่งโปร่งสบายเข้าไว้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็พยายามหาจุดบอดของตัวเองว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้และเมื่อหาเจอแล้วเนี่ยก็ปรับแก้ไขซะให้มันเข้าที่เข้าทางกับสถานการณ์นั้นๆแต่แน่นอนล่ะถ้าเกิดในการแข่งขันจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรอบ sprint race หรือว่าในการแข่งขันวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าเกิด PECCO เนี่ยเห็น2พี่น้องเนี่ยตระกูลมาร์คมาเกสอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมว่าจิตใจของเขาเนี่ยมันก็ตุ้มๆต่อมๆไปแล้วล่ะ นั่นแหละมันก็จะทำให้ตัวเขานั้นเสียสมาธิจดจ่อกับการแข่งขันไปนะครับแล้วเวลาทำอะไรเนี่ยมันก็จะผิดพลาดไปเพราะว่าในใจนั้นคิดแต่มัวแต่จะเร่งตามแซงให้ได้ทำยังไงจะแซงให้ได้มันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดก็เป็นไปได้นะฮะ สำหรับวันนี้จบแล้วนะข่าว MotoGP นะครับไม่ได้มาเล่าข่าวเลยนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะมีรีวิว test รถนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ